สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีเหรียญ ใบขี้เหล็กนะครับเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงวัดหนองพงนกนะครับ มามาให้ดูกันนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับที่นำมาให้ดูนะครับก็จะเป็น พิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับมีทั้งหมดสองเนื้อสองเนื้อด้วยกันนะครับในวันนี้ ก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับแล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับ อ่า สองรุ่นนี้นะครับณปัจจุบันนะครับก็ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับเหรียญรุ่นนี้นะแต่ราคายังไม่สูงมากนะครับสามารถ เช่าหากันได้นะครับ หลักร้อยนะครับอยู่ในหลักร้อยนะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ส่องดูนะครับเป็นเนื้อนวะก่อนนะครับ อ่าลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบห่วงตัน นะครับแล้วก็ ลักษณะขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นเป็นแบบปล้องอ้อยนะครับ ตรงกลางเหรียญเป็น รูปเหมือนหลวงปู่นะครับ เต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธิ ด้านบนเหรียญนะครับเขียนว่าหลวงปู่แผ้วปวโร ด้านล่างหนุนดวงนะครับ ด้านหลังนะครับด้านบนก็จะเขียนว่าพิเศษนะครับแล้วก็ บริเวณตรงกลางเหรียญก็จะเป็นยันนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับวัดหนองพงนกจังหวัดนครปฐมนะครับ อ่า เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับเหรียญรุ่นนี้นะ เนื้อต่อไปนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันเลย จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า มีมาให้ อ่า สองเนื้อนะครับ สองเนื้อ องค์แรกนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะผมเปิดราคาไว้ที่ หกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทรวมค่าจัดส่งนะครับ อ่า เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้า สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่มี อ่า ประสบการณ์นะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ แต่ราคายังไม่สูงมากนะครับ สามารถเช่าหาไปบูชา หรือว่าไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มีแบบเลี่ยมด้วยนะครับ มีเป็นแบบเลี่ยมด้วยนะ อ่า เลี่ยมแล้วนะครับ เลี่ยมแล้ว ห้าร้อยบาทนะครับ เนื้ออัลปาก้านะ แล้วก็ อ่า เนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะ เนื้อนวะ เจ็ดร้อยนะครับ พร้อมเลี่ยมนะ มีมาไม่เยอะนะครับ มีมาไม่เยอะนะ อ่ะ เนื้อนวะเลี่ยมนะครับ เจ็ดร้อย ไม่เลี่ยม หกร้อยนะครับ แล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้า แบบเลี่ยม ห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนองค์ที่ไม่เลี่ยมราคา สี่ร้อยบาทนะครับ อ่า สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ